โอเค วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของความคล้ายนะครับ บทที่ 4 ความคล้ายหน้าในหนังสือหน้า 100 นะครับ ก็จะมี 3 เรื่องย่อยๆ ก็คือรูปเรขาคณิตที่คล้ายกัน รูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับ แล้วก็โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน มี 3 หัวข้อหลักๆนะครับ ความคล้ายคล้ายคืออะไรนะครับ เรามาดูกัน อย่างแรกเราสิ่งที่เราจะเจอเลยคือรูปเรขาคณิตที่คล้ายกันนะครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็มีหลายอย่างที่มันคล้ายกันใช่ไหมครับ อย่างเช่นครูก็ยกตัวอย่างมา ในหนังสือก็มีนะ นักเรียนเห็นทีวีไหมลูก ทีวีเนี่ย มีสามทีวี มี3อัน เขาเรียกว่ามี3จอนะครับ มันมีลักษณะที่คล้ายกันไหมครับ คล้ายคืออะไร คือรูปร่างลักษณะเนี่ยเหมือนกัน แต่แค่ขนาดที่มันที่ทำไมลูก ขนาดมันไม่เท่ากันนะครับ อย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าคล้ายกัน เห็นไหมกระถางต้นไม้เนี่ยลักษณะเหมือนกันเลย แต่แค่ขนาดมันไม่เท่ากันนะครับ แก้วน้ำกล่องแล้วก็หม้อเห็นไหมอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าคล้ายกัน ก็คือมีลักษณะที่เหมือนกัน แต่แค่ขนาดไม่เท่ากันนะครับ หรือเท่ากันก็ได้นะครับ เราจะเรียกว่าคล้ายนะครับเราลองมาดู 4 รูปนี้ มีรูปเรขาคณิตกอไก่ ถ้านักเรียนมองกอไก่เนี่ยมันคล้ายกับรูปของอะไรลูก รูปของอันไหนครับ ของงองูไหมงองูคล้ายกัน ถ้านักเรียนลองหมุนรูปงองูให้เหมือนกับกอไก่เนี่ย รูปมันจะลักษณะเดียวกันเลยนะครับ แต่แค่ขนาดมันไม่เท่ากันนะครับ หรือถ้าเป็นรูปเรขาคณิตขอไข่คล้ายกับรูปเรขาคณิตคอควายคล้ายกันนะครับ ซึ่งถ้ามองดูดีเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ทำไมมีขนาดที่เท่ากันเลย และรูปร่างก็เหมือนกันด้วยนะครับ เราก็ถือว่าคล้ายกัน ดังนั้นคำว่าคล้ายกันก็มี2แบบ คือ 1 มีรูปร่างเหมือนกัน ขนาดไม่เท่ากัน หรือรูปร่างเหมือนกัน ขนาดเท่ากันนะครับ ตอนนี้นักเรียนทันคุณนะ ทันไหมครับ ทันไหมลูก ทันไหมนักเรียนครับ ทันไหมครับ ทันไหมครับ ตอบหน่อยลูก ทันไหม
ทันค่ะ
ทันนะนักเรียนลองมาดู ครูยกตัวอย่างรูปเรขาคณิตที่คล้ายกันนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงบอกนะครับ นักเรียนลองบอกครูซิมีรูปเลขาคณิตใดบ้างที่คล้ายกัน มีรูปไหนบ้างลูกรูปเลขาคณิต รูปเลขาคณิตอะไรที่คล้ายกันบ้าง
งองูกับชอชิงไหมคะ
งองู กับฉอชิง ได้นะงองู คล้ายกับรูปเลขาคณิตอะไรฉอชิง ใช่ไหมครับ คำว่าคล้ายกันนะครับมันจะมีลักษณะนี่ รูปเลขาคณิต A คล้ายกับรูปเลขาคณิต B เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวหนอนแบบนี้ เห็นไหมครับเราอ่านว่ารูปเลขาคณิต A คล้ายกับรูปเลขาคณิต B นะครับ ครูก็จะเขียนรูปเป็นตัวหนอนเห็นไหม รูปเลขาคณิตงองูคล้ายกับรูปเลขาคณิตฉอชิง มีอะไรอีก ขอเขียนสั้นๆแล้วกันเนาะ รูปเลขาคณิตจอจานคล้ายกับอะไรครับ จอจานคล้ายกับอะไร ลองนักเรียนลองหมุนรูปดูมีรูปไหนที่มันคล้ายกับจอจานบ้าง
ชอช้างเหรอคะ ชอช้างเหรอชอช้างเหรอคะ
ฮะ ชอช้างก็ถูกต้องนะครับ รูปเลขาคณิตยอหญิงคล้ายกับอะไรลองหมุนรูปดู
ต่อเต่าอะ
โอ้ยอหญิง ตรงเนี้ยใช่ไหม ตรงนี้ป่ะ
ค่ะ
คล้ายกับดอเด็กนะลูกดอเด็ก แล้วก็รูปเลขาคณิตถอฐาน คล้ายกับอะไรครับ คล้ายไหม ทอฐานกับนอเนนคล้ายกันไหมลูก คล้ายไหมครับ คล้ายไหม ก็คล้ายกันอยู่นะครับคล้ายกัน นะครับดังนั้นครูสรุปนะรูปเลขา คณิตที่คล้ายกันคือ รูปเลขาคณิตที่มีลักษณะ เหมือนกัน แต่รูปร่างอาจจะต่างกันก็ได้หรือรูปร่างเหมือนกันเลยก็ได้นะครับ นะให้มันมีลักษณะคล้ายกันนะลูก นะ เนี่ยอย่างเช่นแบบนี้แบบรูปอันนี้คือรูปจักรยาน รูปต้นฉบับเป็นแบบนี้ ถ้าครูเอาไปย่อ ลักษณะของจักรยานก็ยังเหมือนเดิมแต่แค่ขนาดลดลงก็ถือว่าคล้ายกัน หรือว่าถ้าครูเอาไปขยายลักษณะ ก็ยังเหมือนเดิมแต่แค่ขนาดไม่เท่ากัน ดังนั้นก็ยังคล้ายกันอยู่ นะครับอันนี้คือความหมายของคำว่าคล้ายกัน นะครับเอาใหม่นะสมบัติของ อะไรเอ่ย สมบัติของความคล้ายนะครับ สมบัติของความคล้าย ตอนนี้นักเรียนทุกคนเห็นหน้าจอเป็นหน้าจอของสมบัติความคล้ายใช่ไหมครับ
สมบัติสะท้อนสมบัติ สมมาตรสมบัติไทย
เห็นใช่ไหม เมื่อกี้นี้นักเรียนไม่ได้เห็นหน้านี้ใช่ไหมลูก
เออเป็นที่รูปสี่เหลี่ยมที่ครูวาดเนี่ยสองรูปนั่นแหละ
โอเคไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่นะครับสมบัติที่ครูบอกเมื่อกี้นี้นักเรียนอาจจะงงนิดนึง สมบัติความคล้ายนะครับมีอยู่3สมบัติสมบัติแรกคือสมบัติสะท้อนครูบอกว่ารูปเลขาคณิต A คล้ายกับรูปเลขาคณิต A ได้ไหม คล้ายกับตัวมันเองอะ ได้ไหมลูก ได้ไหม ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันก็มีลักษณะที่ทำไมเหมือนกันเป๊ะเลย เพราะมันคือรูปเดียวกันนะครับแล้วก็ขนาดเท่ากันด้วยก็คือได้นะครับเราจะเรียกสมบัตินี้ว่าสมบัติสะท้อน ตอนนี้ทุกคนเข้าใจไหมครับ นักเรียนเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจนะทีนี้สมบัติสมมาตรเนี่ยคืออะไรถ้าครูบอกว่ารูปเลขาคณิต
ใจครับ
A A คืออันนี้นะ A คล้ายกับรูปเลขาคณิต B เขียนสัญลักษณ์คล้าย แต่ทีนี้โตนอาจจะบอกว่าครูแล้วถ้าครูบอกถ้าผมบอกว่ารูปเลขาคณิต B คล้ายกับรูปเลขาคณิต A ได้ไหมครับ ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าสมบัติสมมาตร ตอนนี้นักเรียนเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจ ทีนี้ มาถึง อีกสมบัติหนึ่งสมบัติถ่ายทอดถ้าครูบอกว่ารูปเลขาคณิต A คล้ายกับรูปเลขาคณิต B และ รูปเลขาคณิต B นะ B ไปคล้ายกับรูปเลขาคณิต C ทีนี้เราจะสามารถสรุปได้ไหมว่า A คล้ายกับ C สรุปได้ไหมลูกได้นะครับเราจะเรียกสมบัติตรงนี้ว่าสมบัติการถ่ายทอด A คล้ายกับ B B คล้ายกับ C ดังนั้นจะสรุปได้ว่า A จะไปคล้ายกับ C นะครับ เนี่ย A ตรงนี้จะคล้ายกับ C นะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าสมบัติการถ่ายทอดนะครับ สามสมบัตินี้มีใครงงไหมเอ่ย